สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่อง YouTube สิทธิพงศ์ศรีวงศานะครับ วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับที่ทางช่องได้เข้ามา ถ่ายทำนะครับ เครือข่ายศูนย์บ่มเพาะนะครับ เกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ อำเภอโคกเจริญ จังหวัดลพบุรีนะครับ ซึ่ง เป็นการปลูกอินทผลัมนะครับ ของสวนเจ๊น้อยเจริญผลนะครับ วันนี้จะพิเศษหน่อยนะครับ ทางท่านเกษตรจังหวัดนะครับ ได้เข้ามา ดูงานนะครับ การปลูกอินทผลัมนะครับ ของทางเครือข่าย YSF นะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ ในเขตอำเภอโคกเจริญ จังหวัดลพบุรี
เป็นเครือข่ายหนึ่งของเครือข่ายใหญ่ เครือข่ายใหญ่นี้ก็จะมีเครือข่ายแม่อยู่ แล้วก็จะตามอำเภอก็จะเป็นเครือข่าย ศูนย์บ่มเพาะใหญ่ก็คือมีอีกที่หนึ่งของจังหวัดเลยครับ ที่นี่ก็คือขยายออกมาของอำเภอที่นี่ เราก็จะมีความรู้เด่นเรื่องของการปลูกต้นอินทผลัม ในทีมเราก็คือทีมของ YSF จังหวัดลพบุรีครับ สำหรับการมาที่นี่ ก็ จะห่างจากอำเภอหนองม่วงประมาณ25 โล ง่ายๆแล้วก็เราจะอยู่ใกล้ตัวที่ว่าการอำเภอ อยู่ใกล้โรงพยาบาลแล้วก็ใกล้ เกษตรอำเภอ พอมองเห็นไหมครับ
เห็นครับเห็น
ตัวผังแปลงที่เรานั่งอยู่ครับ เรานั่งอยู่ตรงโรงน้ำอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ แปลงเราอยู่ด้านหลังโรงน้ำอีกทีหนึ่ง คือเส้นสีแดง ครับ ทิศเหนือเราคือทิศด้านนี้ฮะแล้วก็ทิศใต้ทิศตะวันออกแล้วก็ทิศตะวันตกอยู่ด้านหลังเรา ตัวแปลงนี้เองก็แต่ละทิศ ทิศใต้จะติดไร่มันเขาทำมันอยู่นะฮะ ทิศเข้าหมู่บ้าน มีถนนปูนขั้นอยู่แล้วก็มีป่า เขาปลูกสักอยู่ แล้วก็ตอนนี้เขามาทำมันอยู่ข้างๆอยู่ตรงนี้ครับ เขาเริ่มทำมัน ส่วนด้าน ออกตะวันตกนะครับตะวันตกก็จะมีแนวกำแพงสูง ซึ่งจะเป็น ตึกซะส่วนใหญ่
ครับ
อันนี้ก็คือ พันธุ์ ต้นทั้งหมดที่มันจะมีพันธุ์อยู่ประมาณเกือบเป็นร้อยร้อยพันธุ์นะฮะที่เราเลือกมาปลูกก็คือ
ตอนนี้
บาบานีอันนี้ครับลักษณะก็คือผลกลม
ฮัลโหล
สุกก็จะมีผลออกสีออกแดงๆน้ำตาลนิดๆแต่ว่าเขาจะกินผลสด
อยู่จ้าอยู่ที่บ้าน
มันไม่กันกำลังถ่ายรูปรถ
เป็นของเรา ที่นี่เราเริ่มปลูกตั้งแต่ปี 2017 ปลูกครั้งแรกเราได้เม็ดมาเนี่ยเหมือนไม่รู้เม็ดอะไร
ลงถ่ายมั้ง
ไม่รู้เม็ดอะไร
บ้าง ก็อาจจะใส่ถุงมาแล้วก็เขากินที่นู่นนะครับเขาทำเยอะเขากินทิ้งกินขว้างแล้วเขาก็ใส่ถุงมาขายเรา
เออ
เราก็แบบต้นแต่ละต้นออกมาก็ไม่เหมือนกันเลยครับ
เราก็เลยเสียเวลาไปหลายปี
ส่ง เสียไป3 ปี 4 ปี แล้วก็มาเริ่มใหม่ปี 17 อันนี้เราก็ซื้อพันธุ์ซื้อจากแลบมาเลยฮะ ปลูกประมาณ3 ปีครับก็จะเริ่มออกผลปีแรก ปีที่2
อันนี้ปีที่สองแล้ว
ครับที่จะออกเต็มปีที่2ครับ ปีแรกออกประมาณ500 กรัมปีนี้ประมาณ600 กรัม แล้วก็มีหน่อมาอีกประมาณ8-12 หน่อ
แล้ว ตัวผู้เนี่ยเราเอาพันธุ์อะไร
ตัวผู้เป็นเพาะเมล็ดในชุดแรกที่เรามีอยู่ครับ
อ๋อแต่ไม่รู้พันธุ์อะไร
แต่ก็ไม่รู้พันธุ์อะไร
แต่ว่าก็ออกมาก็หวานอยู่
ใช่ครับ เพราะลองถามข้อมูลดูแล้วเนี่ยบอกว่าตัวผู้อะไรก็ได้
อ๋อ
ไอ้หน่อเนี่ยตัวผู้มันออกหน่อไหม
ออกหมดเลยครับ
ตัวผู้ก็ออก
ผู้ก็ออกครับ
ตัวเมียก็ออก
เมย์ก็ออก ลักษณะที่ออกมาคือจะเหมือนแม่มันเหมือนพ่อมัน
เหมือนทั่วการแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันออกจากกับออกเกสร
ก็คือ เหมือนทุกประการ
ตัวผู้ตัวเมียต่างกันใช่ไหม
ใช่ครับตัวผู้ก็ออกเป็นดอก
ค่ะ
ดอกเสร็จก็มีผงแป้ง
ครับ
ที่เอาไว้ผสมตัวเมียออกเป็นตุ่มๆเป็นช่อดอก
ครับ
ครับ
ตอนนี้เรามีตัวผู้เราก็จะมีสายพันธุ์กานามิแดงค่ะ
ที่นี่ ตัวผู้นี่
เรามาปลูกเสริมเป็นเนื้อเยื่อค่ะ
พึ่งตอม แต่ตัวเมียพึ่งไม่ตอม
เพราะว่ากานามิแดงเนี่ยตัว มันจะให้ผลผลิตเป็นเกสรที่ละเอียดแล้วก็
อ๋อการนี้ตัวผู้นี่นะ
ดอกช่อจันทร์จะใหญ่ใช่ค่ะ
ตัวช่อดอกมันออกมาประมาณต้นขาเราเลยครับ
โอ้ตัวผู้นะ
ตัวผู้ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้มันช่อดอกมันใหญ่แล้วเกสรเยอะ
จะจันใหญ่ใช่ใช่ใช่
เกสรเยอะมาก
แล้วการามิ
เกสรเยอะ
แดงไปเอามาจากไหน
เราซื้อจากแลบมาเหมือนกัน
แลบเหมือนกัน
ครับ
ใช่
แลบไอดีพีดีเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
โอ้
ก็ตอนนั้นเราซื้ออยู่ประมาณต้นละ 1,800 บาท
อืม
มีใบอยู่ 2-3 ใบ
ครับ
ก็คือสูงประมาณแค่คืบเดียว แต่เป็นพันธุ์ที่โตช้ามาก
อืม
โตช้าจริงครับ คือเขาปีหนึ่งเขาขึ้นมาประมาณเกือบเมตรแล้วของมันยังประมาณ 40-50 เซน
อืมไอ้บาฮีเนี่ยนะหรือไอ้การามิ
กานามิค่ะ
การมีแดงครับ เพราะนั้นสายพันธุ์ที่เราเอามาก็เอามาจากแลบ BPD นะ ตอนนี้เราก็มีปลูกบาฮีอยู่ประมาณ100 ต้นกานามิ3 ต้นโคเนซี่2 ต้น G2 ต้นหนึ่งแล้วก็อัมเดสประมาณ 7-8 ต้น
แล้วโคเนซี่ไปเอามาจากไหนครับเหมือน DPD เหมือนกัน
นี่คือเรียน
ต้นครับ
ตอนนั้นต้นประมาณเท่าไหร่ซื้อมา
ต้นหน่อ
เราซื้อหน่อมา 4,500
โอ้
4,500
ซื้อหน่อมา
ค่ะ
ซื้อหน่อต้นก็ประมาณ
จากความที่โอเคเชื่อถือได้
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาเราซื้อนี่จากบาฮีนี่เราดิวโดยตรงหรือว่าผ่านคนกลางอะไร
เราดิวผ่านของสวน ภูผาลำ
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ครับ
เขาจะเป็นคนนำเข้าโดยตรงเลย
ซึ่งเขานำเข้ามาเป็นพันๆเนาะ
ครับ แล้วก่อนจะปลูกนี่เราไปศึกษาดูงานอะไรที่ไหนยังไงไหม
เมื่อ10 ปีที่แล้ว ประเทศไทยมันยังไม่ค่อยบูมเรื่องสวน มีอยู่ที่เดียวที่เราไปดูคือเชียงใหม่
เชียงใหม่
เชียงใหม่สวนของโบราณ
โบราณ
มีอยู่ที่เดียวแต่ว่าเราไม่ได้ความรู้อะไรจากเขาเลย
เพราะเขาไม่เปิดเท่าไหร่
เขาไม่เปิดเลยครับ เราก็ลองซื้อมา
ไม่สู้ครับโบราณเขาขายไอ้พ่อเม็ดเหมือนกันใช่ไหม
เขาเม็ดครับแล้วเขามาขายต้นหน่อแล้วมาแต่ว่าเขา ไม่รับรองว่าจะออกผลหรือเปล่า
จะออกตัวผู้หรือตัวเมียไม่รับรอง
ใช่ครับ แล้วเขาขายกิโลละ800 บาทตัวผลนะครับ มาก็ฝาก
ก็เลยตอนหลังเราได้เข้าไปดูที่สวนภูผาลำค่ะก็เลยไปขอความรู้จากทาง
ไม่มีครับ
ต้องบอกปัญหามันเนี่ยไอ้แมงสองตัวนั่นแหละเยอะ
ใช่
ว่า
เยอะที่สุด
เออ
หัวหน้า เขา ล่อเม็ดที่ยูจีนอน แต่ไม่ต้องใช้ยาเคมี มันตายเอง
แล้วโคเนซี่ให้ผลผลิตยังหรือเพิ่งปลูก
โคเนซี่สองต้นนั้นมีแล้วครับ
เหรอโอ้เดี๋ยวจะไปดูต้นโคเนซี่อย่างนี้เนี่ยตอนเนี่ยขายกิ่งเท่าไหร่
ตอนแรกปีที่แล้วผมตั้งไว้ 4,000 ขึ้นไป
ผมว่ากิ่งนี้ได้นะ5,000เนี่ย
ครับ
ของตรงไหนที่
ทีนี้ไอ้ก่อนที่เราจะหมายถึงว่าตอนผสมมันเนาะตัดปลายมันก่อนใช่ไหม
ตัดครับ
ตัดปลายให้มันสวยเนาะ
ตัดส่วนที่มันอ่อนไปออก
ไอ้นี้เนี่ยใส่กันแมลงวะเนี่ยทรายเนี่ย
ใช่ครับ
พวกด้วงเนี่ยกันพวกด้วงแมลง
คือสูตรมันไม่ตายตัวครับแล้วก็คือเป็นการทดลองหมดเลย ว่าแมลงด้วงมันกลัวทรายเขาบอกมันกลัวทราย เราก็ว่าด้วงเข้าที่คอได้ด้วย เราก็เลยว่า
แล้วมันบินมาเปล่า
มันบินครับ
เนาะมันอาจจะไม่กลัวก็ได้เนาะหรือมันเดินมามันบินมาตกแล้วก็เดิน
มันบินแล้วมาตก โดนชนใบแล้วตกลงมาแล้วมันก็เดินเข้า
ครับ
ต้น แต่ที่ผมเห็นตัวที่เดินเข้าต้นน่าจะเป็นด้วงไฟ
ตัวเล็กๆ
ตัวสีส้ม มันผมเห็นเจอมันบ่อย คือถ้าเราฟันที่ต้นมันเนี่ยให้มันเป็นแผล มันเหมือนจะมีกลิ่นฟีโรโมนของต้นเลยล่อ มาเยอะจริงครับ
แล้วไอเนี้ยเมื่อไรเราจะเปลี่ยนถุง
ประมาณ 30-45 วันครับ
วันนี้ที่เราผสมเนาะ
ตอนนี้29 มีนาผสมใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ก็เนี่ยเขาเขียนติดไว้29/3
ใช่ครับ ก็ หลังผสมก็ประมาณ150วันโดยประมาณ
หัวหน้าเขาอยู่กับอินทผลัม
ใช่หัวหน้าอยู่สวนใหญ่
ผมไปดูงานเขาบ่อยเป็นพรรคพวกกัน
เดี๋ยว
ไปดูตั้งแต่เขาเริ่มปลูก
ไปตรงที่จะให้หัวหน้าแกะนั่นหน่อยเดี๋ยวได้
ผมอยากไปดูต้นโคเนซี่ด้วย
จนมันออกลูกแล้วถึงได้รู้ว่ามันฝาด
เวลามันถึงเวลา
ต้นไหนโคเนซี่
เราไม่รู้ไงตอนนั้นมันก็เป็นโคเนซี่ค่ะสองต้น
โอ้สองต้นนี้โคเนซี่
ต้นนี้ก็จะลงไป
นี่แหละโคเนซี่ครับ
ค่ะ เป็นพันธุ์สีแดงค่ะ
โคเนซี่สีแดง
ค่ะ
ต้นนี้ออกต้นนี้ยัง
โคเนซี่สีแดง
ต้นนี้ให้หน่อต้นนี้ออก
ก็ตัวผู้กันนะมีมันเหมือนเดิม
ตัวผู้กานามิเรายัง
ไม่เอาอะไรผสมอันนี้ตัวผู้
ตัวผู้คือเพาะเมล็ด
เอาเพาะเมล็ด
ใช่
ครับ
เพราะเมล็ดเราจะปลูกไว้
แล้วก็ที่บ้านผมเนี่ย มันมีเด็ดเล็กนัว ก็ผมซื้อไอ้ที่ขายแห้งมากินผมก็เพาะไว้ แล้วก็ปลูกไว้ข้างบ้าน3ต้น ตอนนี้มันก็เอาปล่อยมันเราก็ไม่เอาเลยนะเด็กเล็กนัว3-4 ปีแล้วล่ะมันก็ผสมกันเองแล้วก็ติดลูกอยู่เหมือนกัน โคเนซี่อีก3ต้นที่ซื้อไว้ คือสนามหญ้าหน้าบ้านมันกว้างไงก็เลยปลูกให้มันประดับด้วยกินได้ด้วย
งั้นหัวหน้าต้องเตรียมเกสรตัวผู้ไว้นะครับเก็บไว้เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นทวาย
ออกทั้งปีค่ะหัวหน้าต้นนี้
แช่เย็นไว้เลย
เกสรตัวผู้แช่ไม่ต้องฟรีซนะครับ
อันนี้เลยยังไม่ได้ห่อกำลังไล่ห่อ
ออกทั้งปีใช่ไหมพี่ป๋อง
อันนี้คือทวายจะออกบ่อย
ทวาย
ใช่ครับ
ก็เริ่ม
อันนี้กี่ปีแล้วนี่5ได้ไหม
ต้นนี้หนูซื้อเป็นหน่อมาค่ะ
หน่อสูงก็หน่อก็ไม่
ตอนนั้นที่ซื้อมาประมาณ2-3 ปีแล้วค่ะ
ผมพอผมปลูกตอนแรกเนี่ยปลูกด้วย ต้นที่มีใบ2ใบทั้งหมดเลยครับ แล้วก็หญ้าคุมเหมือนแบบเขาก็บอกว่า
นึกว่าจะไม่รอดแล้วใช่ไหม
ปล่อยไว้รกจังอย่างผมก็คือเอาหญ้าให้มันบังแดดบังอะไรมัน
แต่มันไม่ตาย
ไม่ตายครับ คนอื่นเขาบอกต้องเพาะในกระถางก่อนสักปีหนึ่งให้ใหญ่แล้วค่อยลงให้แตกขนนกก่อน ผมว่าซื้อมาเสร็จผมเอาลงเลย
ตอนนี้ผมก็ลงหลังบ้านผมก็โคไนซี่อ่ะผมซื้อเม็ดมาโลละเท่าไหร่วะ 1,200ซื้อเม็ดมากินนี่แหละจะซื้อมากินซื้อเม็ดมันแต่มายังไม่ทันได้กินหรอกมันเน่าก็แล้วกว่าจะถึงเราอ่ะเม็ดแล้วก็ลงไว้หลังบ้านเนี่ยเพิ่งจะ3ใบเพิ่งก็เลยเอาลงลงอย่างนี้ดูซิมันจะเป็นยังไง
เคยลองไหมครับที่เขาบอกว่าถ้าตัดรากจะเป็นตัวเมีย
โอ้ยผมไม่ค่อยเชื่อเนี่ย คือยิ่งแต่ชนะการเจริญเติบโตด้วยถ้ารากขาดอ่ะอินทผลัมอ่ะ ใช่ไหมถ้ารากขาดอ่ะผมเคยแล้ว มันอยู่ในถุงกันไกลไปดันไปขาดอ่ะกว่าจะ โตช้ากว่าเพื่อน
กว่าจะ
ครับโตช้ากว่าเพื่อน
มันจะสร้างรากมาใหม่
แล้วท่อนี่แบบฝังมาใช่ไหมนี่
ครับผมฝังจากหลังโรงงานตรงแท้ง3แท้งที่แท้งปูนสูงครับ
อันนี้น้ำมาจากไหนครับเนี่ย
อันนี้น้ำทิ้งจากโรงน้ำ
บาดาล
น้ำที่ออกจากเครื่อง RO ครับ
เขาไม่ได้เอาน้ำตรงนี้ใช้แล้วนะ เนี่ยเขาต่อตรงมาเลยผมจะมาทำไมไม่เอาน้ำ
ไหนน้ำที่เป็นต้นทุนหลักที่ให้อินทผลัมที่ไหน
ก็คือบาดาล
บาดาล
บาดาลข้างแท้งน้ำแหละค่ะ
จะอยู่ แท้งสูง3
แท้งสูง3แท้งอ่ะ
ก็80 เมตรครับ
ใช้ บาดาลนี่ใช้มา
กลัวไม่ดี
เฉพาะตอนนี้ใช้มานานอย่าง
น้ำเหมือนกับว่าเขาน้ำทิ้งจากเครื่องมัน
โอเคใช้ไปเรื่อย
ออกมา
ยิ่งถ้ามีหินปูนอะไรมัน
กลัวมันมาแล้วกลัว
มันก็จะเกาะมันก็จะพังแล้วก็พวกนี้แรงดันสูงปริมาณน้ำน้อย ปั๊ม submerse เนี่ยนะ
ดีเนี่ย
ผมเปลี่ยน submerse มา2 รอบ
มันจะได้คือพวกนี้เนี่ยมันสำหรับสูบน้ำพื้นที่สูง
ครับแต่ทางไกลทางลาด
ทางลาดอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยเหมาะมันได้ความดันแรงดันสูง แต่ปริมาตรน้ำมันได้น้อย มันจะไม่พอ
ไม่พอครับ
เลยเขาไม่กล้า
ตอนนี้ปัญหาผมคือผมวิ่งจากนู่นมาถึงตรงเนี้ยฮะวันนี้ผมจะขุดคลองไส้ไก่เล็กๆไว้ระบายน้ำผมจะท่อเมนผมอยู่นี่แล้วผมยิงท่อย่อยไปนู่น
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยได้ไหมเนี่ย
เพราะว่าเขาจะเก็บตัวอย่างน้ำ
ส่งมาถังพักอันนี้แล้วก็ เอาหอยโข่งอัดไปในระบบที่มันได้แรงดันกับปริมาณน้ำสูง
เอาบาดาล
คือมันปรับสภาพแล้ว
แต่ว่ามันเก็บน้ำ
ถ้าให้โดยตรงมัน
แต่จริงเวลาเขาต้องเก็บเพราะมันอยู่ในแปลง
ให้มันมาใส่ถังพักไว้ดีกว่า
ได้ครับแล้วยิ่งผมเดินท่อเมนไปถึงสุดนู่นเลยดีกว่าใช่ไหมแล้วค่อยแยก
แยกออกดีกว่าให้
ออกเลยออกช้าปีนี้ออกช้า
หัวหน้าเป็นนะ
หัวหน้าเขาอยู่สวนใหญ่
ให้มันเหลือลูกเดียวลูกใหญ่
ก็เป็นสอง
สองก็ได้ใช่ไหม อย่างเงี้ยลูกใหญ่ก็เอาไว้ใช่ไหม
อันนี้ออกก็ได้
จะได้เหรอ มันต้องเอาออกครับไม่งั้นไม่ได้
เอาอันนี้ออก
โอเคเอาแค่นี้แหละให้เขาจัดการเอง เป็นพอได้ถ่ายรูป
อย่างอันนี้ก็จะไม่ผสมไม่ติดค่ะหัวหน้าเราก็จะเอาออกเลย
ผสมไว้ต้นไหนกันเนี่ย
ดูยังไงที่มันผสมไม่ติด
เนี่ยค่ะมันจะออกมาเป็นแฉกแบบนี้อันนี้คือผสมไม่ติด
นะครับ
แยกเป็นสองผสมไม่ติด
ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้ก็คือเราก็จะดูไม่ให้ลูกมันติดกันมากนะคะเราก็จะเด็ด
ออกประมาณครึ่งนึงเลย
ครึ่งเลยค่ะหัวหน้าเพื่อที่ให้ลูกมันเจริญ
เหมือนกับองุ่นเขาก็ต้องเด็ดทิ้ง
ครับ
องุ่นเขาต้องมาเด็ดเหมือนกัน
นี่แหละแรงงานตรงนี้ใช้เยอะเหมือนกันเนาะ
ตอนนี้คือแรงงาน
สองคน
สองคนครับ
โอ้โหเด็ดกันทั้งวันอ่ะ
แล้วก็จะใช้เวลาช่วงเช้าเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมานั่ง
เนี่ยอันเนี้ยโทษนะฮะเนี่ยที่มันเป็นรอยๆเนี่ยคือรอยช้ำๆเนี่ยคือ มีไหมมีผลไหมเนี่ย
หัวเชื้อตัวผู้ผสม
ที่รอยช้ำๆน่ะ
อันนี้ไม่มีผลค่ะพอดีว่ามันโดนช่วงฝน
อืม
ค่ะ
อืม
ช่วงที่ออกมาแล้วเจอฝนจัด
เขาก็ร้อนเนาะเขาก็ ทหาร
เรื่องแคลเซียมโบรอนลูกก็เลยไม่ได้แตก
ก็เลยพอดีเราไปถ่ายยูทูบเบอร์
ค่ะ
อืม
แต่ว่าก็จะเป็นรอยเฉย
นะ แล้วสมมุติว่าอย่างเนี่ยฝนมาใหม่ๆเนี่ยแตกไหม
ครับ
อธิบายละเอียดมาก
ถ้า
ฉีดแคลเซียมโบรอนไม่แตกใช่ไหม
แล้วก็ผสมแต่ว่าก็
แคลเซียมโบรอนมันจะช่วยให้ผิวมันยืดได้
คนก็
เออ
ๆค่ะ
แต่ถ้าสวนไหนไม่ได้ฉีดก็คือ
ยังไม่มีประสบการณ์นะเขาบอกไม่ค่อยติด
ลูกระเบิด
อือฮึ
ยิ่งถ้าเกิดว่า
แคลเซียมโบรอนเหรอครับ
ค่ะ
ครับแคลเซียม
แคลเซียม
ใช่เป็น
โบรอน
โบรอน
แคลเซียมโบรอน
มันจะช่วยให้
ฉีดช่วงไหนช่วงที่ว่าเราเรื่องเงี้ยผสมนานผสมติดนี่เหรอ
ปีสองปีก็เริ่มรู้แล้วว่าจะต้องทำยังไง
หลังฝนตก
ก็คือ
หลังฝนตก
เรารู้ว่า
ใช่
ฝนจะมานี่
คือมัน ได้น้ำผิด
ฉีดเลย
มียูทูบเบอร์มาช่วยทำ
ปกติหรืออะไรที่ต้นไม่ได้ผิดปกติใช่ครับ
คือถ้ามันดูดน้ำไปเยอะใช่ไหมมันก็จะผลแตกแล้ว
ใช่
ใช่
ค่ะ
ค่อยๆไปเรื่อยๆเนาะ
ครับมันก็จะบวมแล้วผิวก็จะไม่ยืด
อ๋อ
จ้ะ
แต่เราให้น้ำสม่ำเสมอค่ะ
เขาบอกว่าถ้าอยากทำเพิ่มแม่
อืม
มันก็จะไม่ได้ช็อกน้ำ
มาดูที่ตรงนู้นนี่แต่มันก็ไกลบ้านหน่อยก็จะไม่มีเวลาไปดูคงก็จะ
คือให้น้ำให้น้อยๆแต่ให้บ่อยๆ
ค่ะ
รัก
ใช่ครับ
คอนเซปต์มันเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ให้น้ำ
คือถ้าน้ำต้นทุนเราไม่เยอะเหมือนเขา
ก็ต้องเป็นเงินทั้งนั้นนะเนาะ
ฮะ
ก็ให้น้อยๆแต่ให้บ่อยๆ
ให้บ่อย
เออแต่ว่าถ้าต้นทุนเขาเยอะๆเขาก็ขุดเขาก็ให้ขัง
เนี่ยตอนนี้ก็ทำรั้ว
ๆครับ
เนาะ
ตอนแรกบางส่วนเขาก็ทำสวยคือขุดล้อม
ขุดล้อมเลย
ครับ
แล้วก็เอาน้ำให้ขังแต่ผมว่า
อืม
ครับ
มัน
ช่วยเรื่องผลแตกนี่เหรอครับหัวหน้า
มันดูแลดูแลยากอะ
<laughs>
ตัดหญ้าละยากค่ะอย่างนั้นอ่ะ
ครับเพราะจริงๆรากพวกนี้อะขนาดในทะเลทรายมันยังลงไปลึกเป็นไม่รู้เป็น10-20
มันจะเป็นคนระดับกันเงี้ย
เมตรยังลงได้เลยเนาะ
ใช่ครับ
เนี่ยธรรมดาปลูกทะเลทรายอย่างว่า
ครับ
มาบ้านรับก็ยังปลูกได้
แล้วถ้าดูไงถ้ามันได้น้ำไม่พอมันแล้งเราดูไง
ก็ดูจากดินดูจากอะไรนะฮะ
เหรอ
อันเนี้ย
อืม
มันเริ่ม
แห้งแล้ว
แห้งแล้วแต่ว่าโซนที่เราให้น้ำคือโซนนู้นมันยังข้างล่างยังชุ่มอยู่
ครับ อืมครับ
เราให้น้ำแค่สองข้างครับ
ครับ
ไม่ได้ให้รอบต้นเหมือนสวนอื่นๆเดี๋ยวถ้าทำใหม่ก็จะดูว่าถ้าได้ให้รอบต้นได้ก็จะให้
ครับ
ตัวถุงเนี่ยฮะที่เราสั่งจากจีนตะข่าย
เนี่ยถุงตัวนี้
สั่ง
ของจีนเหรอ
ถูกกว่าบ้านเราเยอะใช่ไหม
จากจีนก็
มันต้องกันให้มันติดก่อนอย่างนั้นใช่ไหม ปล่อยไว้อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับเราจะปล่อยไว้ประมาณ30-45วัน
ไม่ให้แมลงมันมานั่นแล้ว
อืมแล้วถึงมาใส่ถุงอันนี้มาแยกมาปิดฝักปิดลูก
ให้ลูกมันพอที่เราจะบิดได้ครับ
เออ
ที่จะพอคัดได้เพราะว่าถ้าลูกเล็กไปบิดยาก
ครับ
เขาก็บอกว่าอินทผลัม มันทะเลทรายนะปลูกง่าย แต่ว่ามันต้องเอาใจใส่
จริงๆ มีรายละเอียดเยอะกว่านั้น
รายละเอียดเยอะอยู่
นี่
แล้ว
ของผมก็พวกนี้
ตอนมันเป็นลูกแล้วก็เหมือนจะง่ายนะคะ
ไอ้นั่นนะ
ครับ
ไอ้หนุ่มเสกสวนทุ่งทองคำที่ผมไปดูเขานะ
นี่ เหรอ
มันใช้เทคโนโลยีการเดินเรือเลยนะ
นี่ยัง
ของมันนี่แถวเป๊ะ
นี่ของผมนี่ของผม
เป๊ะทุกด้านมองทุกด้านเลยโอ้โหแน่นอนจริง
ใช้ GPS ตั้งเลยใช่ไหม
คัดแล้ว
เออคุณ
จองไว้แล้ว
สวนทุ่งทองคำอินทผลัมเป๊ะจริง
คัดเม็ดจองไว้แล้ว
เพราะว่าที่วิวเขาคุยคือที่เขาออกไปประชุมอะไรของกลุ่มใหญ่ๆอะ
ต้องใส่ลูกใหญ่ๆได้นี้นะ
ของเขาสวนใหญ่จริง
ครับ
ผสมยังว่าถ้าผสมเราไม่นั่นก็จะไม่ติดเลยนะ
ใหญ่จริง
ใช่ครับ
มันก็จะมีที่บอกว่า
เมื่อก่อนใช้ปาล์มปลูกกัน
ไม่มีประโยชน์เลย
ยังได้
เมื่อก่อนโอ้ยหน้าบ้านอินทผลัมใบเงินแหละแต่ไม่มีลูกที่เขาประดับกันอ่ะ
ใช่ใช่
ทางต้น
อินทผลัมใบเงินเนี่ยลูกไม่กิน
เดี๋ยวนี้อันนี้กินได้ด้วย
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นแบ่งโซนให้ได้ไหม
ต้องให้
โซน
นกเลยนั่นน่ะนกค้างคาวนี่มันยาก
ตัวด้วงจะไม่ติดตัวจะติด
เอาเร็วเร็วเดินหน่อย
เชิญเจ้าของสวน พี่ปาพี่ปาคุณแม่เชิญแล้วครับ
เข้ามาด้วยดิ
เอาเขาเลย
สองบ้านทุกคำเลยฝากด้วยนะ
ไม่เรามา refresh กันไปเป็นเพื่อนกัน
นั่งนิดเดียวค่ะ
พร้อมครับหนึ่งสอง